Blue Archive。
ขอแซ่บๆก็เฮียแล้ว เหมือน
อย่าตกไอ้เหี้ย
私たちの身の
เอานิ้วมานี่ เอานิ้วมานี่ มึงไม่กูเส้นเหรอ เขียนว่า เขียนว่าอะไรเอ่ย
สี่เอก
苦難に負けそうな時、
โลกกูอาจจะยังไม่ออกก็ได้ใครจะไปรู้หรอก
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
เอาดี เอาดี
นะโม
ตะสะภะคะวะโต
อะระหะโต
อืม
ไม่เซ็นด้วย
ข้ามเลยเหรอเหี้ยเอ้ยกระจอกไอ้เหี้ย
トリニティの安全のためなら
คอนเทนต์
いくらでも協力します。
เขียนเขียนหน่อยดิเผื่อออก เดี๋ยววันอังคารกูให้เพิ่มอีก
อู้อู้แบบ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 
เฮ้ย กูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อ
มีลายเซ็นเว้ย
มาไหมพวกตัวเดียวอ่ะ
会えて嬉しい、
หลุดเชื่อกู อย่าหวังเลย
先生。
ขอได้ไหมอ่ะ
アリウス・スクワットの沙織だ。
<laughs>
ยังไม่ไปแข่งมันหาพ่อดีแหละเกมกาชาไปอย่างนี้แหละตากูใช่ไหมน่ะ
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
มือไอ้กายมือโคตรโชค
หรือเปล่า
โอ้ยเหี้ยมันจะบังกล้องกูทำเหี้ยอะไรเรา อิบุกิเข้าข้างพ่อเลยลูก
ปีหินนะครับ ปีหิน
説明や解説が必要なら私に任せてください。
เข้มยังวะ
เอาต่อเลยมาไอ้ผ่านไปสูงแล้ว
เดี๋ยวขอขอเขียนหน่อยดิเผื่อมา มาไหม
เว้ยตั้นบักทันเดอร์เอ็กเพชรนี่
เขียนมั่ว โคตรเข้มเลยเหลืออีกสี่สิบ
พี่สิวคุยพี่จ๋า
ได้ได้
ห้ามนักเรียนเกย์
เฮ้ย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 
เฮ้ย ขี้โม
条件はクリアされました。
เฮ้ยขี้โม้
กูกูเขียนสิบแปดบวกนะ
私が来ても
สิบแปดบวก
ถ้าเกิดมันออกนี่กูก็เหวอเลยนั่นแหละ
よかっ新年だから。先生。
อ่า ขอได้ไหมอ่ะ อยากได้ตัวเนี้ยได้ ซี อาร์
มันทำไมไม่มีอิบุกิมาวะ
ยูกิเวมันจบแล้ว เออ
เดี๋ยวมันจะกลับมาใหม่ไหมนะ
เฮ้ย มาแล้ว
เออ
เฮ้ยได้ได้หนึ่งได้
เอออันเดียว
ミレニ
หนึ่งได้
ให้แบบ จี ไอ ทีละร้อย
ขอได้ไหมเออหลุดเลท
あなたが先生。
No, no.
ขอได้ไหมอ่ะ ขอได้ไหม เนี่ย
必要なら私に任せてください。
ท้ายแล้วนะ ร้อยโลน่าเกลียดมากเลย ขอได้ไหมอ่ะ อุ้ย มีหวังมีหวัง มีหวัง เขียนชื่อตัวเอง เขียนชื่อตัวเอง
ธีรพงษ์อะนะ
ลายมือไม่ชื่อเล่นกูโคตรน่าเกลียดเลย สองตัวได้ตัวเดียว เฮ้ย เฮ้ย ออกแน่เลย สุดท้ายพอดี โอ้ ได้แล้ว โอ
น้องใบ
้
ぶりの
ได้
น้องน้องเป็นใบ้
開口ですね。
น้องเป็นใบ้แต่พูดได้แล้ว
試練が怖い時、苦難に負けそうな時。
เย้ โอ้ เออ ออก ไม่ง่ายเลยออกยาก กินผักเยอะอยู่ อย่างน้อยก็ได้แล้ววะ
ไม่ใช้อันนี้เลย
ประหยัดอะ
ไปอย่าทำคิดอะไรมึงเล่นจบแล้วนะเว้ย
รู้แล้วว่าเล่นจบ แต่ว่าก็ยังจะประหยัดไว้อีก
เนี่ยตอนนั้นแม่งโรงเรียนเราเกิดไอ้การ
<laughs>
ไหมเนี่ยโอ้ยเหี้ยไม่ลงได้ไงวะ
成長ですか。
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็มาอีกตู้หนึ่ง
回復とはまた違うのですね。
หนีบมือ <laughs> หนีบมือ
指向性のある変容と申します。
แม่ง สรสพีสังงาสันพี
เรียบร้อย day one เลย day one สี่ดาวเลย ไม่ดิ day ศูนย์เลย
เด็กกูเหรอ
เออ ไอซีซั่นห้า
ซีซั่นหก
ซีซั่นห้าซีซั่นหกนั่นแหละ
強くなっている。
ตอนที่มันออกจาก ยูเอ อ่ะ
なんだか妙な感じです。
ทำไมอ่ะ
ซีซั่นหก
มันถึงเวลาแล้ว โอ้ย โอ้ย กูรอตายแล้ว
มันหยุดนะเว้ย
หยุดสองวันแล้ว พรุ่งนี้สอบอาทิตย์หน้าสอบเลยเว้ย
โอ้ย เออ
กูอยากให้เขาปิดสองสัปดาห์
โอ้ยอบตกรรม
นี่อย่าปัญญาอ่อน
อยากเขาปิดเฮียกูไม่อยากอยู่
เออเสาร์อาทิตย์นี่อาจจะ
ですね。
ไม่
กูว่าร่างกายกูปรับปรับตัวไม่ทัน
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
กูก็เลยเป็นไข้ไง
มัน
私がすぐに駆けつ
เออ
แม่ง
เป็นไข้ยาพารา
แม่งแม่งสภาพมึงสภาพ
ゲヘナ学園
เออ
มึงเนี่ยเหมือนไอ้เหมือนกับนักรบที่แบบหนีสงครามมามากเลย
所属、風紀委員長の空
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
กูเป็นพี
崎ひな。
ที เอส ดี นะถ้ากูได้ยินเสียงปืนนัดเดียวจะลุกขึ้นไปซักใครบางคน
その、
เหมือน ไอ้เหี้ย Happy Tree Friends อะ
先生が 選 んでくれたドレスを
ตัวเขียวอะ
着てみたんだけ
เนี่ยพวกมึงพวกมึงโซโล่กันมาถึงที่นี่ได้ก็บุญขนาดไหนแล้ว
ど、似合って
อยากโดนไหมล่ะ
るかな。
ขึ้นมสี่สิ
กูอยากไปกับพวกมึงไงกูไม่อยากอยู่ไม่อยากไปอยู่กับไอ้พวก
เดี๋ยวมาเลย
อย่ามา อย่ามาเลยมันชิบหาย
อ่าแล้วเคยปะ
督、
ตอนมหกโดนไปสามวัน
音瀬頭。
เอ้ยไม่ใช่มหกปหกดิปหกโดนไปสามวัน
先生の声。
กูอีกแล้วน่ะ
เซ็น
ให้กูเซ็นด้วยเหรอ ไม่ง่วงดอกไอ้เหี้ย
เออ น่ะ ไม่ ไม่ม่วง ไม่ม่วงได้ไง
อีกแล้วไอ้สัสแม่งดวงดวงกูก็เหมือนกับพ่อมึงนี่แหละ
ขอ ขอ ขออีก ขออีก
อ่ะ โอ้ยอีเหี้ยแก ใครก่อนเลยเนี่ย
舐めないで。
เนี่ยดู ไอ้ปอแม่ง
こちらラビットは
ไม่
คาอยู่บนหัว
ก็ไข่ว่าขาอยู่บน
ซูเปอร์แมนแน่เลยสไปเดอร์แมนแน่เลย
เออ แล้วไอ้ตังก็บอกไอ้ตังไม่ได้บอกไอ้ตัง มันแค่ปลุกคนอื่นต่อ
เข็ม
ตื่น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 เลยเนาะ
เข็มมั่ว
ตื่นได้แล้วมันกี่โมงแล้ว
ตื่นทุกคนตื่นตอนตีสี่พวกเราตื่น
เย็บ หรือว่าหรือว่าเอหรือว่าพระอาจารย์ถอดจิตมาปิดให้หรือเปล่า
มาไหมวะ
เฮ้ยน่ากลัว
เขียนเพื่อออก
ไม่ไม่กูเขียนหรอกแน็ก
เดี๋ยวให้ลองให้มันก่อนเผื่อมันออกไง
รู้ของกูเนี่ยสุ่มได้สองครั้งติดเลยนะ
เฮ้ยกูอยากได้ปากกาเว้ย
เอ๊ะ
เนี่ยครับเขาเขาเซียนมากเลยเขากลับมาถึงที่นี่เขา
โทษทีปากกาหัวมันระเบิดไปแล้วอ่ะ
怪我をされた方はいらっし私がすぐに駆けつけ
เขากดสุ่มเลยครับ
เอาไหมเอาไหม
ますよ。
ต้องได้ใช่ปะหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะไอ้เหี้ย
หรือว่าหรือว่าใช่แน่เลยกูว่าพระอาจารย์ถอดจิตมามาปิดให้แน่เลย
ไอ้ไอ้
เฮ้ย
เอ้ย
ไอ้อัน ไอ้อันก็บอกว่า ไม่รู้เหมือนกัน ใครไม่ปิดก็ไม่รู้
โทรศัพท์เจ้าอาจจะบั๊กหรือเปล่าว่าก็เป็น
ไอ้วิทย์ก็
ไม่ไม่ไม่โทรศัพท์มันจะไม่บักปิดเอง
อุ้ยสองตัว
เฮ้ยสองตัว
小さいからって舐めないで。
นี่ไงสุ่มอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงใครสุ่มอะไร
救護騎士団団長。
อ้าย
めないで。
เขามีดวงอ่ะ
ออกมาจากวัดแล้วเนี่ยเอ้ยเอาแล้วล่ะมาแล้ว โอ้ย ได้แล้วเยี่ยม
ミレニアムサイエンススクールのミカモネル。
เยี่ยมได้แล้วเอาอ่ะ
ไอ้เนี่ยไปวัดได้ดวง
自警団任務の延長ですね。
ไปแล้ว
トリニティの安全のためなら
กูได้แต่ดาบไอ้เหี้ยตัว
いくらでも協力。
เถียงกันอยู่ในรถ
ต่อไป
ว่าใครเป็นคนปิดนั่นครับ กูบอกแล้วมันลับ
รับหมด
ไม่กูเห็นแต่รู้สึก
พระอาจารย์ถอดจิตมาปิดให้หรือเปล่า
ฝืนว่าผมมานิดนึงเห็นเงาดำ
ทำไมต้องเป็นกูอีกเนี่ย มึงแล้วดวงบัวใครกูเหมือนเป็นขโมยตู้สุ่มมึงเนี่ย
ตู้ตู้ festival มันต้องสุ่ม rate rate ตั้งหกเปอร์เซ็นต์เลยนะ
มีสุดอีกไหมอยากสุ่มอ่ะ
มีมีมีเป็นหมื่น
เฮ้ยขอสุ่มด้วย
怪我をされた方はいらっしゃいます。
ตลอดเลย
กูเนี่ยดิว่าเจ้าของโทรศัพท์ตัวเอง
延長ですね。
ทำไมกูหลุดตลอดสุ่มสองทีตัวหน้า
อะไอ้เหี้ยเนี่ย
ウエイトトレーニング気を放つ領域なんです。
เขียนด้วย
ได้เสร็จ
เฮ้ยกูใช้ข้างนี้ซูม
จับให้ เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว
แล้ว
ม่วงม่วงม่วง
เต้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 
ม่วงม่วงม่วง ม่วงให้ไฟฟ้าไหม
เขามีลายเซ็นของตัวเอง
มีเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เดียว
ตัวเดียว
เฮ้ย
小さいからって舐めないで。
ตัวอะไรเอ่ย
เปิดมาได้
ไอในเกนชินกูได้ทอง
物語の
แต่อันนี้กูไม่ได้
今頃
เฮ้ย
ซ้ำ สุ่มไหมจ๊ะ
เหลือหมื่นหมื่นสอง
でくれる今
สุ่มสุ่มไหม
この瞬間に。
กูเนี่ยแทบจะไม่มีกับเขาเลยนะ
เออทำไมดวงไม่ดีกับเขาหรอ
ไม่เคยได้ที่อะไรเลย
เขาจะปล่อยกลับได้ไหมนะถ้าเกิดพวกมึงมาแล้วเนี่ย
กลับได้
ไอเซ็นเซ็นหน่อยเผื่อออก
ไม่เอาไฟฟ้า
ดวงกูไว้
มามามาให้กูมา
กูจะเก็บดวงกูไว้
จะไปสู่ของตัวเอง เอา
ว้าวเข็มครับ
私に任せてください。
กูเข้มแผลอาย ดวงมรตี
น่าจะน่าจะหมด
มันมันต้องให้มันต้องให้กูเกิดไอ้กดตั้งแต่หน้านั้นเว้ย
เอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาเรื่อยๆกูสุ่มกูสุ่มเอง
เอ็นเวิร์ดเอ้ยไม่ใช่ชื่อกู
นิก้า
นิก้า
ต้องมันต้องไอ้มันต้องเอาไอ้คำของหมามุ้ยมาใช้เว้ย
เฮ้ย
โอ้ยตัวเดียวอีกแล้ว
ตัวเดียว
ご主人様と一緒に。
ของกูเนี่ยสุ่มได้สองครั้งติดเนี่ย
みはない。
ฮาโลวีนมา
มันได้มันได้
ฮะ แต่นี่ตู้แต่แต่นี่ตู้ลีโอนะเว้ย
อยากได้อะไร อยากได้อะไร
ฟาร์มมากี่เดือนแล้วเนี่ย
何かおかしいっていうのか？
อยากได้อะไร
ฟาร์มฟาร์มมาเป็นเดือนฟาร์มมาเป็นปีเลยแล้วก็บริหาร
อยากได้อะไร
มึงได้
เลย
กดเลยใช่ไหม
ตัวอะไร
ตะกี้ได้ตัวเนี้ยแต่สุ่มตู้นี้
อยากได้
ตัวนี้กูไม่เคยออกแต่ของกูออกแต่
อ้าว
ออกข้ามตู้
กูออกโฮจิโนะอ่ะ
มันออกข้ามตู้
ของกูไม่ออกข้ามตู้จริงๆเนี่ย
ไม่ดีว่ะโอ้ยแม่งไม่ออก
จะได้
โอ้ยหรือว่าเจ้าตัว
กูก็รู้
音瀬こたま。
ที่เป็น คนผิวสี
ใช่ไอที่ไอหมาโมชอบร้อนน่ะ
先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
มาดิแก
ไม่ออก
เขียนมั่ว
ไม่นะวันละวันวันฟักรอของกู
ชิบหายแล้วบันไลแล้ว
วัน
音瀬こたま。
เออ
先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
ชิคนี้นี้นี้
ที่มาแล้ว N N ตัวเดียวพอ
ไอ้เหี้ยมันไม่มีใครเข้าใจความหมายเลย
เอ้ย N เวอร์
เฮ้ยสองตัว
N ว่ะ N ว่ะ
小さいからってなめないで。
N ว่ะ
เอ็นมีว่ะ
はいらっしゃい。
มึงฟาร์มอะไรจนมึงได้ขนาดนั้นมึงฟาร์มให้กูหน่อยดิ
こちらラビットワン。
เออ
อีกแล้วฮะ
登場。
กูลบบัวใครไปแล้ว
ヤッホー。
เฮ้ย
どこ削ってほしい？
มันอย่าเล่น
<laughs> ซ้ำอีกแล้ว
それとも掘り起こなんでも言って。
มึงน่าจะไม่ได้เล่นเลยมันเล่นเป็นตังค์ได้ไหมเนี่ย
เปิดเพลงไปด้วย
เนี่ยกูถึงได้ตัวนี้เนี่ย
ไม่ออกนะ
เนี่ยตอนพวกมึงไม่
ลบไปแล้วเอ้ยกูลบเบอร์ใครไปแล้ว
เนี่ยตอนมึงไม่อยู่กูถึงได้นี่เนี่ย
小さいからってなめないで。
อ่ะอันนี้น่าจะมาแรกๆกันนะ
แต่ไอ้เหี้ยนี่ตำนานจัดเนี่ย
ขอหน่อยได้ไหมขอหน่อย
แน็กไอ้เหี้ยนี่ตำนานตำนานจัดเนี่ย
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยหรือกูยังไม่ดูเฮ้ยกูไม่ได้ลงยังไม่ได้ลงพี่
N
อีกแล้วแต่แต่กูมีน้อยมาก
โอ้โหเฮียออกตัวท้าย
怪我をされた方は。
量を押し出す。挙式、紫。
ใช้ดวงใช้ดวงมาใช้ดวงมาใช้ดวงใช้ดวงมา
私がすぐに駆けつけますよ。
ชิโรโกะเทอร์เลอร์
วุ่นมาใช้ดวง มันออกไอ้เหี้ย
กูเพิ่งไปวัดมา
ปิดเพลงนะปิดเพลงปิดเพลงมันเกินปิดเพลง
เรียกชิโรโกะคน ชิโรโกะเทอร์เลอร์
มีตู้พระอาจารย์เอมัตบับ
เอาเอา
เฮ้ยอย่ามาตัดมือค่อย
เอาเอาพามา
ฟาร์มหมดไหน ฟาร์มหมดไหน
ไม่ใส่
いつでもおっしゃってください。
เปีย
มาเอามาปีนี้วัด
แม่งเอ้ยแม่งมาเฟียมาเฟียอะไรไปรับใช้เด็กเฮียตัดรองเท้าให้เด็กเฮีย
มาเฟียหาดใหญ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ็น
ยอมไม่เยอะ
เข้าไป
ご主人様と一緒に。
ขอเถอะขอลองขอเถอะ
เฮ้ยบุกิ
ไอ้เหี้ยรุ่นเลดตัวอะไรก็ไม่รู้
อ่ะ
เอ้ย
You know what that means?
ตัวอะไรวะรุนเลน
美味しいものを食べに行きましょう。
ชุดว่ายน้ำอีกต่างหาก
ไอ้ยา
สุดท้ายขอหน่อยเฮ้ยสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ขอเซ็นขอเซ็น
เอ็นเอ็นใหญ่
มารวมรวมกันเซ็นเลยมา
เพื่อ
อย่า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 
เพื่อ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 บิ๊กมาม่า
เกลือ
ไม่เอา
ฮึบอุ้ยตัวเดียว ตัวเดียวอ่ะ
โว้ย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  คาดหวังก็ได้ผิดหวัง
มาขอ
風紀委員長のひな。私の名前は知ってると思うけど、よろしく。
ไอ้สัตว์ไม่ใช่กูไม่ถึงกูจะสุ่มอีเวนต์พวกกูสุ่มได้อยู่แล้ว
เพชรไม่เหลือเท่าไหร่นะ
เหลือสองร้อย
หมด
หมดเลย
ตัว
หมดตัวและใจ
ก็เพื่อเธอคนเดียวไง
เพื่อคุณคนเดียว
ไม่ได้เยอะเลย
ไม่มึงมึงต้องมึงต้องอีบุกิเว้ยถึงมึงจะได้ you know
เดวันเลยดีกว่า
เครื่องกูชาร์จ
ห้าดาวปืนสองใส่ว่า ในเวลาอัพดาว เลยซื้อเลย
ไปเลยครับ
อยากเข้าแคนเหรอ
ใช่
เสียโป้เสียกำมารอ
แย่สุ่มดิ
ไปเลยครับ
ไม่ไม่ขยันเล่น
เฮ้ยที่คนรวยเลยไอ้เหี้ย
มีอยู่กี่บาทเนี่ยอยู่พันสอง
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเยอะเกินไปละถอยก่อนถอยถอยถอย
ออกออกออก
แน็กนี่แม่มึงหรือเปล่าแน็ก
ไม่ใช่แม่กู
หรือเปล่า
เรียบร้อยห้าดาวเดวันเลย
เมื่อไหร่น้องรถไฟกูจะเข้ามา
วันแรกก็
悪い気はしねえな。
แน็กมึงบอกมาหน่อยนี่แม่ใครใครเป็นตัวประกัน
ไม่บอก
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 จับไข่
เชื่อไหมอันเนี้ยมีนิดเดียว
悪い気はしねえな。
หุ่นยนต์
นี่ได้คอมเลย
อ๋อกูต้องเดินเองนี่หว่า
กินไปได้ไหม
คอนเสิร์ตวิกูวันที่ห้าได้นะเป็น เอ ไอ
まだな。
ไอ้เหี้ยแก่แล้วไอ้เหี้ย
ภาคสองกูรอมาตั้งสี่ปี
ใช่ใช่ใช่ภาคสองรอสี่
ไว้หนวดรอเลยไว้ไว้หนวดไม่เข้ารอ
ไปเหมือนฤาษี
โอ้โห
แม่เนี่ยแม่ที่มึงอยากได้
เออแต่มันไม่ได้อ่ะ
อ๋อตัวไหนอ่ะ
ลีโอ
ชื่อ
ไม่เล่นแล้ว
เรียบร้อยเดวัน ห้าดาวห้าดาวปืนสอง เออ
จะเอื้อทำไม
ฟินมาก <laughs> น้ำจะแตก
กด skip แม่งเลย
กลับตอนไหนดีวะ
เอาเขาให้กลับเลย
ใช่ถอยกลับ
กลับได้
開始します。
คนไหนวะ
กูจะไปรู้ไหมล่ะกูไม่ได้สนใจพวกเออพวก
คนในห้องอ่ะคนในห้อง
มีแต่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 มันมีอ่ะแต่ไม่ได้ยินเสียงเฉย
คนในห้องพวกกูเนี่ยห้องสองเนี่ย สองเครื่อง
เออสองเรื่อง
มีสองเครื่องกูได้ยิน
แม่งอ๋อ แม่งอ๋ออ๋ออ๋ออยู่
แม่ง กันทั้งคืนเลย
แม่งอ๋ออ๋ออยู่
เออเออมึงเปิดเปิดเสียงอันดิเปิดเสียงปลุกมึงอ่ะ
กูนอนอยู่ ไอ้นาฬิกาปลุกเมื่อ
ไอ้เหี้ย
เออเปิดเสียงนาฬิกาปลุกมึงดิ
ตีสี่ตีสี่อ่ะตีสี่อ่ะ
ไม่ไม่ ไม่
เดี๋ยวกูกูขอพูดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดก่อน
หยุด
คนตั้งไม่ตื่นคนตื่นไม่ได้ตั้งกูพูดแค่นั้นแหละ
กูกูกูขอพูดตรงๆ
คนที่
ไอ้ยศไอ้จนบอกว่ามันมีคนมาปิด
ใคร
นั่นแหละใคร
นั่น
เออ
คำถามต่อมาใครเป็นคนปิด
เพราะถ้า
ไม่มันมันดังมันมันดังประมาณนี้ ตื่นได้แล้ว นี่มันกี่โมงแล้วมันดับเลย
ไอ้ฟิล์มอะไอ้ฟิล์มไม่ตื่น
ไอ้ฟิล์มหลับ
ไอ้ฟิล์มมันหลับอยู่
หรือว่ามีคนมาตอนที่มันตื่น
ยศบอกว่ามีคนคาอยู่บนหัวแล้วก็ไปปิด ไอ้กัน
ใครวะ
ไอ้กันก็ไม่ได้ไปปิด
แปลกแล้ว
ไอ้กันก็ไม่ได้ปิด
ใครวะ
กูว่าแปลกแล้ว
ไอ้ไอ้กันก็ไม่ได้ปิด
ใครขาดเนี่ย
เดี๋ยวแปลกแล้ว
ไอ้ตังก็ไม่ได้ปิด
กูนอน บนหน้าประตู
มึงนอนใกล้
มันไม่มีที่ให้เดิน
ไอ้กันก็ไม่ปิด
มึงนอนใกล้หน้าประตูที่สุด
ไอ้กันไม่ได้ปิดไอ้กันไม่ได้ปิด
เออ เรานอนใกล้หน้าประตู
แบตหมดหรือเปล่า
มันไม่มีที่ให้เดิน
ไม่
ไม่
ไม่หมดไม่หมด
ไม่ใช่ ไม่มันไม่หมด
แปดสี่สิบสาม
ยังไม่ได้ชาร์จเลย
นี่อันนี้คือทั้งคืนแล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่ละ
<laughs> แล้วมันก็ดับอ่ะ
แล้วมันก็ดับเลยประมาณนี้ กูงงเลย
ไฟละมา ไฟละมา
ไปลำอ่ะ
มึงอย่าว่าไอ้เหี้ย
ไม่ไม่มันดังถึงประมาณกี่โมงแล้วเนี่ยมันดับมา
แล้วมันก็ดับ
มีคนเยอะบอกว่ามีคนคาอยู่บนหัวไอ้กันก็บอกมีคนคาอยู่บนหัว
ก็ไข่ว่าขาอยู่บนหัว
นี่แกเป็นตัวบ้าอะไรกันแน่
<laughs> แกอยากรู้ว่าเป็นตัวอะไรก็เข้ามาหาคำตอบ